คราเคนหมึกยักษ์จอมอาละวาด คราเคนหรือฮัฟกูฟาถูกกล่าวถึงบ่อยๆในนิทานหรือมหากาพย์โบราณของยุโรป แต่พบบันทึกเกี่ยวกับคราเคนเป็นลายลักษณ์อักษรครั้งแรกจากหนังสือบันทึกการเดินทางของชาวนอร์เวย์ ซึ่งกล่าวว่ามีปีศาจยักษ์ขนาดใหญ่เหมือนเกาะลอยน้ำได้ หนวดยาวเลื้อยรุงรัง มันจะลอยเข้ามาแบบเงียบๆ จากนั้นจะใช้หนวดยาวๆโจมตีเรือแบบกะทันหัน คนแถบซีกโลกทางเหนือกลัวเจ้าตัวนี้มาก นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นคว้าเกี่ยวกับคราเคนพบว่ามันมีสายพันธุ์ใกล้เคียงกับหมึกยักษ์ ซึ่งมักจะอาศัยอยู่ในเขตทะเลลึกที่น้ำเย็นจัดแถบบริเวณขั้วโลกเป็นอย่างมาก ถึงแม้จะไม่ได้มีขนาดใหญ่มหึมาตามตำนาน แต่ก็ใหญ่พอๆกับเรือเฟอร์รารี่ขนาดกลาง ยิ่งหนวดนี่ยาวหลายกิโลเมตรเลย คราเคนถือได้ว่าเป็นมรดกตกทอดจากโลกยุคไดโนเสาร์เลยก็ว่าได้ ในสมัยโบราณ สัตว์ต่างๆล้วนแต่มีขนาดมหึมา แต่เมื่อต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของโลก อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นทั้งบนบกและในน้ำ ต่างก็พากันล้มตายไปหมด แม้บางชนิดจะปรับเปลี่ยนตัวเองให้อยู่รอดได้ แต่มีกับขนาดเล็กลง เช่น วาฬ ปลาฉลาม ช้าง สัตว์เหล่านี้ที่เราเห็นว่าตัวใหญ่ นี่คือเล็กลงกว่าในอดีตหลายเท่าตัว ตำนานคราเคนปีศาจยักษ์แห่งท้องทะเล เป็นจริงอย่างไม่ต้องสงสัยเลย เพราะตามบันทึกที่ระบุว่าเจอคราเคนล้วนแล้วแต่เป็นบริเวณที่กระแสน้ำอุ่นมาเจอเข้ากับกระแสน้ำเย็น ตรงกับนิสัยของเจ้าหมึกยักษ์ ซึ่งมักจะอาศัยอยู่ในเขตน้ำเย็นเท่านั้น มีอีกข้อสันนิษฐานหนึ่งบอกว่าศัตรูตามธรรมชาติหรืออาหารของหมึกยักษ์คือวาฬ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่คราเคนจะโจมตีเรือ เพราะมันรูปร่างยาวๆรีๆเหมือนกัน มองในน้ำแล้วอาจจะนึกว่าเป็นวาฬได้ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหมึกนอกจากจะตาถั่วแล้ว ยังช่างมโนอีกด้วย ไทฟอน บิดาของปีศาจร้าย ไทฟอน ถือได้ว่าเป็นอสูรกายที่แข็งแรงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์อสูรกายของโลก มีหัวเป็นมังกรถึง100หัว มีปีกที่ยาวใหญ่โต ลมหายใจเป็นไฟ อ้าปากท่วงลาวาได้อีก ทั้งพละกำลังก็มหาศาล ขนาดที่ยกภูเขาขึ้นได้ทั้งลูกเลยล่ะ ไทฟอนมีภรรยาเป็นปีศาจที่ชื่อว่าอิคิดนา ทั้งคู่ให้กำเนิดปีศาจอีกหลายตนซึ่งล้วนแต่มีบทบาทสำคัญในตำนานเทพกรีกทั้งสิ้น ภารกิจสำคัญที่ทำให้เจ้าอสูรไทฟอนถือกำเนิดขึ้นมา คือการทำลายล้างสวรรค์โอลิมปัส ไทฟอนทำให้ทวยเทพบนสวรรค์หนีตายกันจ้าละหวั่น ส่วนใหญ่จะแปลงร่างเป็นสัตว์แล้วหนีไปอยู่อียิปต์กัน มีเทพเพียงสามองค์เท่านั้นที่ยืนหยัดต่อสู้กับอสูรไทฟอน คือมหาเทพซูส เทพเจ้าสายฟ้า เทพีอะธีนาเทพเจ้าแห่งการสงครามและสติปัญญา เทพไดโอนีซุส เทพเจ้าแห่งเมรัย แต่หนังของไทฟอนนั้นหนามาก ทั้งยังสามารถสะท้อนเวทมนต์ต่างๆได้ ทำให้การต่อสู้ของไทฟอนทำให้การต่อสู้ของฝ่ายเทพเป็นไปอย่างยากลำบาก ถึงขนาดที่ว่ามีบางทีที่ซูสต้องแอบแปลงร่างเป็นแกะเพื่อหลบหนีเอาชีวิตรอด ในการต่อสู้ครั้งนี้ ไทฟอนยกภูเขาหลายลูกขึ้นมาทุ่มใส่เหล่าเทพเจ้าอย่างง่ายดาย จนมาถึงภูเขาลูกสุดท้าย ภูเขาเอตนา ว่ากันว่าเป็นภูเขาลูกใหญ่มหึมา ไทฟอนยกภูเขาลูกนี้ขึ้น หมายใจจะทุ่มใส่โอลิมปัสให้ร่วงหล่นลงมา มหาเทพซูสเห็นดังนั้น ฉุดใจนึกขึ้นได้ว่านี่อาจจะเป็นโอกาสที่หาไม่ได้อีกแล้ว พระองค์จึงยิงสายฟ้าอสนีบาตไปยังภูเขาเอตนาที่ไทฟอนแบก ด้วยอำนาจของสายฟ้า ภูเขาเอตนาแตกออกเป็นเสี่ยงๆ โหมน้ำหนักอันมหาศาลถล่มทับไทฟอน ปีศาจอสุรกายในตำนาน แต่ไทฟอนยังไม่ตายไปหรอก แค่โดนภูเขาทับทำอะไรไม่ได้ ก็เลยพ่นลาวาออกมา ทุกวันนี้ภูเขาไฟเอตนาก็ยังไม่ดับ รอวันที่จะปะทุออกมาต่อไป อีคิดนา มารดาของเหล่าอสูรร้าย ในฐานะคู่ของปีศาจร้ายอย่างไทฟอน นางปีศาจอีคิดนาก็ขยันตั้งหน้าตั้งตามีลูกออกมามากมาย ปีศาจเด่นๆที่เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกก็มีเซอร์เบรัส สุนัขปีศาจสามหัว มีหางเป็นงู สัตว์เลี้ยงตัวโปรดของราชาแห่งยมโลกฮาเดส สฟิงซ์ เจ้าปัญญาแห่งอียิปต์ ดินแดนทะเลทราย สิงโตแห่งนีเมียน สิงโตยักษ์ที่ถูกเหล่าเทพเจ้าส่งไปทำลายเมืองนีเมียน และเป็นหนึ่งในภารกิจทั้ง 12 อย่างที่วีรบุรุษเฮอร์คิวลิสต้องทำ หรือไฮดรา อสูรกายยักษ์เก้าหัว นอกจากที่กล่าวมาแล้วก็ยังมีตัวประหลาดอีกมากมาย ถึงแม้โดยส่วนใหญ่จะถูกปราบหรือถูกฆ่าตายโดยเหล่าวีรบุรุษจนแทบไม่เหลือเลยก็ตามที นางปีศาจอีคิดนามีห้องบนเป็นนางไม้ที่ว่ากันว่างดงามมาก แต่มีห้องล่างเป็นงูขนาดยักษ์ ในช่วงที่อสุรกายไทฟอนคู่ของนางกำลังสนุกอยู่กับการไล่ล่าเหล่าเทพโอลิมเปียน นางได้ลงมาหลบซ่อนตัวอยู่ในโพรงใต้ดินที่ลึกมาก เพื่อให้กำเนิดอสุรกายรุ่นต่อไป ส่วนใหญ่ผู้ที่ให้กำเนิดอีคิดนาไม่มีการระบุแน่ชัด บางตำนานบอกว่านางเป็นลูกของเทพีไกอาและเทพทาร์ทารัสที่คลอดออกมาพร้อมๆกันกับไทฟอน บางตำนานก็บอกว่าเป็นธิดาของอสูรกายในทะเลอย่างคิโต หรือบางตำนานก็ว่าเป็นเทพธิดาเทพเจ้าโบราณแห่งท้องทะเล ที่แน่ๆนางปีศาจตนนี้ตายแบบน่าสงสาร เพราะเทพีเฮราเพียงแค่ส่งยักษ์อาร์กัสที่เลี้ยงไว้ย่องเข้าไปฆ่านางปีศาจตอนหลับอยู่ในถ้ำ ง่ายๆ แค่นั้น ที่นางปีศาจอิคิน่านั้นไม่ค่อยจะไปเกะกะระราน หรือทำลายล้างเหล่าเทพอะไรสักนิด ความผิดก็แค่ว่ามีลูกเยอะเท่านั้นเอง โชคร้ายจริงๆ